ครับสวัสดีครับผมมะนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลงเข็มไมค์นะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้คุณมาที่เพจนี้ครับ ฝากไลค์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ ลิงก์เพจด้านใต้นี้นะครับ ด้านใต้คลิปด้วยนะครับผม ก็คุณลงมา คุณจะเห็นเข็มไมค์และ คีโอครับ ให้คุณโหลดสองตัวนี้ครับ พอคุณโหลดเสร็จแล้วคุณจะได้สองตัวนี้ครับผม นะนี่ครับ นี่ครับ สองตัวนี้นะครับ ให้คุณแตกไฟล์ครับ ของไม้นี่ครับ โอเคครับ ได้นี่ครับ ส่วนนี้ก็ นี่ครับ ไปใส่ในโฟลเดอร์ จี ที เอ เลยนะครับผม next ก็โฟลเดอร์ครับ แบบนะครับ โอเคครับ นี่ครับ next next อีกทีครับผม มันก็จะได้ไฟล์มาแบบนี้ครับ นี่ครับ ให้คุณคลิกเข้าไปครับ โอเคครับ เปิดไฟ เปิดไฟไม้ ไม้นี้ครับ ก็คีโอครับ วันนี้ครับ เปิดตรงนี้ตั้งไว้ครับ เปิดสองไอ้นี้ก็ได้ครับ เฮีย นี่ครับ เอามาใส่เลยนะครับ ก็อันนี้ก็ ออกครับ นี่ครับ นี่ครับ ส่วนนี้ก็ ให้คุณออกจากนี้ครับ เนี่ยมาตามผมมาเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็นี่ ก็นี่ นี่ครับ มันก็ได้แค่นี้ครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับ โอเคครับ เข้าเกมมันก็จะได้เลยนะครับผม ส่วนใครที่ ยังไม่ได้ไลค์เพจครับ ก็ฝากด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย